แวะเวียนไปดูศึกซักฟอกในสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานซึ่งเป็นวันแรกสักนิดหนึ่ง
วันแรกวันแรก
อย่างที่กราบเรียนตั้งแต่ตอนต้นรายการนะวันแรก
อืม
เขาดวลกันด้วยวาทกรรม
ค่ะ
มันเป็นสงครามคำ
อืมวาทะวาทะ
เขาเชือดเฉือนกันด้วยวาทะ
เขาใช้วาทะสู้
เขาเฉือนกันด้วยคมคำสาระมีไหมประทานโทษย่อเรื่องเหลือบรรทัดเดียวหมายถึงวันแรกนะ
อืม ค่ะมีไหม
ไอ้ที่มันฉูดฉาดไอ้ที่มันโคมครามมันโคมครามเพราะวาทะ
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจับคู่ชกกันระหว่าง ตัวเล็กกับตัวใหญ่
อืม
ตัวใหญ่ก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
ค่ะ
แล้วก็ ตู่ผู้น้องก็คือพลตำรวจไม่ใช่
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ค่ะ อย่าไป
ตัวใหญ่กับลุงตู่
อย่าไปเอ่ยนามสกุลผิดในสภาเมื่อวาน
ทีนี้ถ้าไล่รุ่นกันที่เตรียมทหารนะ
อืม
ตัวใหญ่เนี่ยเขาเป็นรุ่นพี่เตรียมทหารเขาเป็นรุ่นพี่เตรียมทหารของลุงตู่
อืม
ดังนั้นเมื่อวานรุ่นพี่ก็โอ้โหเชื่อเฉือนด้วยคมคำสาระเดิมๆสาระกับแผ่นเสียงแผ่นเดิมแต่ที่เปลี่ยนไป
อืม ศาสตร์วาทะแบบเต็ม
ก็คือคมคำ
อืม
รับคมกันเหลือเกินไอ้คำเนี่ยรับคมเหลือเกินแต่สาระมันก็เดิมๆไม่มีอะไรใหม่ แล้วก็ซ้ำๆก็เป็นแผ่นเสียงแผ่นเดิมนั่นแหละ ปรากฏว่าลุงตู่ก็ขึ้นมาเฉือนกลับด้วยคมคำเช่นกัน
อืม
มีเรื่องพี่ๆน้องๆมีโอ้ไม่เอา
อืม จัดมาจัดไปอ่ะอืม
จบ เข้าสู่สาระดีกว่าไหม
ค่ะเมื่อวาน
ดูซิมันมีประเด็นในเชิงสาระอะไรบ้าง
เออ
ที่จะดู
เป็นเนื้อเป็นหนัง
เป็นเนื้อเป็นหนังหน่อยก็คือข้อมูลจากคุณประเสริฐจันทระรวงทอง
เลขาธิการพรรคเพื่อไทยอืม
ขอเวลา intro สั้นๆนิดนึงก่อนที่จะต่อสายไปที่คุณประเสริฐนะขอนิดนึง
ค่ะ อืม
เรื่องของเรื่องก็คือเมื่อวานคุณประเสริฐเลขาพรรคเพื่อไทย
อืม
ลุกขึ้นมาทำท่าขึงขังเลย
ใช่
บอกว่า ข้อมูลจนกระทั่งถึงวันที่31สิงหาคม 2564 รัฐบาลของลุงตู่เซ็นซื้อวัคซีน Sinovac ไปแล้วทั้งสิ้น18ครั้ง
18 ครั้ง
สิ่งที่มันเป็นประเด็นสิ่งที่มันเป็นพิรุธ
คือ
ข้อมูลที่สะท้อนว่ามันมีส่วนต่างของราคา Sinovac ก็คือ ราคาตามครม.อนุมัติต่อโดส
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นครั้งที่1เซ็นซื้อครั้งที่1
อืม
24 กุมภาพันธ์
อืม
ราคาตามครม.อนุมัติต่อโดสหมายถึงอนุมัติให้ไปจัดซื้อต้องซื้อไม่เกินนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
17 ดอลลาร์สหรัฐต่อ 1 โดส
ต่อโดส อืม
เอาละราคาที่องค์การเภสัชกรรมกระทรวงสาธารณสุขไปซื้อจริงๆมันก็17 ดอลลาร์สหรัฐต่อโดสจริงๆไม่มีปัญหา
ค่ะ อืม
แต่คราวนี้คุณประเสริฐก็ชี้ประเด็นยิ่งซื้อยิ่งซื้อ
ราคามันยิ่งถูกลง
ราคาที่ซื้อกันจริงๆมันยิ่งถูกลงจาก17หรือ15จาก 15 หรือ
ครั้งที่สี่ครั้งที่สี่
14จาก14เหลือ 9.5 จาก 9.5 เหลือ 9
แล้วก็เหลือ 9 บาท 9 เหรียญต่อโดส
ก็เหลือแค่9เหรียญต่อโดสเท่านั้นเองแต่ขณะที่ราคาตามครม.อนุมัติต่อโดสหมายถึงคุณจะไปเซ็นซื้อคุณต้องขออนุมัติ
ค่ะ ใช่ครม.อนุมัติกรอบไว้ 17 บาท 17 เหรียญต่อโดส
ในการอนุมัตินี่อนุมัติ2ช็อตด้วยซ้ำไป
อืม
ช็อตแรกอนุมัติซื้อ
ค่ะ
ช็อตที่2อนุมัติงบที่จะเอาไปจัดซื้อ
ใช่ ต้องมีการอนุมัติกรอบวงเงินมาให้ก่อนสิ ไม่งั้นจะเอาเงินไหนไปซื้อ
ในช็อตที่2เนี่ยมันเป็นเรื่องของกรอบเงิน
ใช่
ที่ไปขอเพื่อจะใช้ในการซื้อ
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือตัวเลข 17แต่ในที่สุดยิ่งซื้อยิ่งถูกยิ่งซื้อยิ่งถูกคุณประเสริฐชี้ว่าเฮ้ยมันมีส่วนต่างนี่ราคาครม.
ค่ะ มันมีเงินทอน
อนุมัติ
อืม
กับราคาซื้อจริงเนี่ยมันมีส่วนต่าง
มันไม่ตรงกัน
เอาละครับขณะที่กระทรวงสาธารณสุขเขาก็จัดทีมใหญ่
อืม
standby อยู่ที่รัฐสภาตั้งโต๊ะแถลงสวนเลยไม่จริงไม่มี
พร้อมมากไงในการอธิบายยืนยันว่าไม่มีเงินทอนและการจัดซื้อต่างๆเนี่ยเวลาจ่ายเงินน่ะเขาบอกว่าจ่ายตามจริง
โอเคดังนั้นเราจะไปกันที่
ไปกันที่คุณประเสริฐจันทรรวงทองค่ะสสนครราชสีมานะคะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะ
สักครู่หนึ่ง
อืม
สักครู่หนึ่ง
ค่ะไปกันที่คุณประเสริฐเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับสวัสดีครับ
ครับ คุณประเสริฐครับอธิบายให้ฟังอีกสักครั้งสิครับทำไมจึงฟันธงว่าในการจัดซื้อวัคซีน Sinovac มันมีส่วนต่างราคาตั้งแต่ต้นจนจบกระทั่งถึง31สิงหาส่วนต่างราคามันทะลุไปตั้ง 2,000 กว่าล้านนะครับอธิบายอีกทีสิครับ
อืม มันอยู่ตรงไหนส่วนไหนคะไอ้เงินทอนก้อนนี้ค่ะ
คืออย่างนี้นะครับการจัดซื้อวัคซีน Sinovac เนี่ยมียอดรวมทั้งหมด 18.5 ล้านโดสนะครับ
ค่ะ
18.5 ล้านโดส
แล้วก็ ครับแล้วก็รวมที่จีนบริจาคอีก1ล้านโดส
ครับ
เป็น
อืมค่ะ
ครับ
19.5 ทีนี้ไอ้ตัว 18.5 เนี่ยมันมีการจัดซื้อทั้งหมด5ครั้งนะ
5
ค่ะ
ครับ
ครั้งเหรอฮะไม่ใช่
อืม
ครับหลักๆแต่มีการส่งของนะหลายครั้ง
18ครั้งเหรอฮะ อ๋อ5 5 5 5
อ๋อการส่งของหลายครั้งแต่การจัดซื้ออนุมัติ 5ครั้ง
มีการส่งของหลายครั้งครับยังซื้อครั้งที่1เนี่ยมีการส่งของถึง3ครั้งซื้อ2 ล้านโดส
โอ้5
อืม
ส่ง 3ครั้ง
5
ค่ะ
5
ไอ้ซื้อครั้งที่1เนี่ย17เหรียญครม.อนุมัติ
5
ค่ะ
แล้วก็ซื้อจริงนี่17เหรียญอันนี้ไม่ว่ากันแต่ผมยังติงว่าสูงนะครับราคาเนี่ย
5 ครับ
อืม
ครับ
แต่การซื้อครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5เนี่ย
มันไม่ใช่ 17 อืม
จีนนี่เขาลด บริษัทเขาลดราคาให้ตลอด
ครับ
ต่ำสุดที่9เหรียญครั้งที่5 นะครับครั้งที่5คือการจัดซื้อทั้งหมดในยอด
ครับ
10.9 ล้านโดส
ครับ
นะครับที่ครม.อนุมัติวงเงินไปทั้งสิ้นโดสละ17เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อโดส
ครับ ครับ
แต่ซื้อจริงเพียง9เหรียญ ต่อโดสนะครับเพราะฉะนั้นส่วนต่างตรงนี้มันมหาศาลครับ
โอเค
มันมหาศาล
อ๋อครับเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคุณประเสริฐเอาตัวเลขราคาที่ครม.อนุมัติ
ครับ ครับ
ลบด้วยตัวเลขราคาที่มีการซื้อจริงๆมันมีส่วนต่าง
ราคาที่จัดซื้อ อืม
ครับ
อยู่ซื้อจริงมันถูกกว่าตัวเลขที่ครม.เขาอนุมัติงบให้ถูกไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับ
อืม
จึงตั้งคำถามว่าเมื่อลบกันแล้วไอ้ส่วนต่างมันหายไปไหนอืม
เรียนคุณนายว่าอย่างนี้นะครับว่าปกติการซื้อเนี่ยครม.นี่ต้องอนุมัติตรงกับที่ราคาที่ซื้อจริง
ครับ ครับ
แต่ทำไมผมถามนะทำไมครม.จึงอนุมัติสูงกว่าทั้งที่รู้ว่าซื้อจริงนี่ซื้อเท่าไหร่
อืม
ทำไมให้เป็นที่สงสัยของสาธารณชน และที่สำคัญนะซื้อจริงเท่าไหร่ก็บอกเขาเท่านั้นแล้วมีการปิดบังตัวเลขการซื้อยอดราคาซื้อจริงตลอด
ครับ
จนทำให้ประชาชนนี่เข้าใจว่า ซื้อ Sinovac เนี่ยราคา 17 เหรียญ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เข้าใจอย่างนั้นมาตลอด
เอ๊ะ
ครับ
ผมเรียนถามคุณประเสริฐนิดหนึ่งตามขั้นตอนทางราชการนะ เวลาที่จะจัดซื้อเนี่ยมันต้องขอครม.อย่างน้อยๆสักสองครั้งครั้งแรกขออนุมัติหลักการที่จะไปซื้อก่อนถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ครั้งที่สองตอนที่จะเซ็นซื้อกันจริงๆเนี่ยก็ต้องไปขออนุมัติงบเพื่อที่จะใช้เพื่อจะนำไปใช้ในการที่จะจัดซื้อจริงๆถูกไหมเป็นสองครั้ง
ถูกต้องครับ
ในครั้งที่สองที่เป็นเรื่องของการขออนุมัติเงินที่จะไปจ่ายจะไปซื้อจริงๆแล้วแหละตรงนี้นี่ปกติเนี่ย มันเป็นเรื่องของตัวเลขที่ต้องตรงกับที่ต้องจ่ายจริงๆเท่านั้นหรือสามารถขออนุมัติเป็นกรอบต้องไม่เกินเท่านี้นะแต่เวลาไปซื้อจริงๆอาจจะถูกกว่านั้นก็ได้
แต่ต้องซื้อไม่เกินหรือเปล่าอืม
ยังไงฮะระเบียบราชการ
ไม่ครับ จริงๆต้องเป็นตัวเลขที่ตรงกันนะครับ
จริงๆต้องเป็นตัวเลขที่ตรงกัน
เพราะระบบราชการเนี่ยรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยกับวงเงินที่ขอเนี่ยมันต้องตรงกัน
อืมอืม
จะไม่ตรงกันไม่ได้จะอ้างว่าเอ๊ะผมขอสูงไว้ก่อน ซื้อเท่าไหร่ค่อยว่ากันอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ
อย่างนี้ก็เป็นเหตุให้สงสัยได้
อ๋อเข้าใจแล้ว อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไอ้เรื่องกรอบเงินเนี่ยมันกรอบงบประมาณที่จะใช้ในการจัดซื้อเนี่ย
นะครับ
มันจะต้องนำเสนอในการเสนอขออนุมัติครั้งแรก ครั้งแรกที่ขออนุมัติที่จะซื้ออะไรก็แล้วแต่ต้องบอกไปด้วยว่าราคาโดยประมาณน่ะมันเท่าไหร่นั่นก็คือกรอบเงินถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ
แต่ครั้งที่สองเนี่ยตอนที่เข้าครมเนี่ยเพื่อที่จะต้องเซ็นซื้อจริงๆตัวเลขมันต้องเป๊ะมันต้องตรงกันใช่ไหมฮะ
ถูกต้องมันจะผ่านจากสบค แล้วก็เข้าครม.พอครม.อนุมัติปุ๊บก็ดำเนินการตามที่ครม.
อ๋อ
อนุมัติ ครับ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วถ้าอ้างว่าเป็นการขออนุมัติกรอบเงินที่จะไปซื้อมันเป็นเรื่องของการเสนอครม.ครั้งแรก แต่ครั้งที่สองตอนที่จะขออนุมัติเงินที่จะไปจ่ายเขาจริงๆเนี่ยที่จะเซ็นจริงๆเนี่ยมันจะต้องเป๊ะกำลังจะบอกอย่างนั้นใช่ไหม
ต้องเป๊ะครับต้องเป๊ะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
คุณประเสริฐคะเรื่องนี้เห็นทางกรมควบคุมโรคเองเขาก็ยืนยันว่าถึงแม้ว่าจะมีกรอบไว้ที่17แต่เวลาเขาจ่ายเงินจริงๆที่เขาดูแลงบประมาณเขาก็ไม่ได้จ่ายราคานั้นเขาจ่ายอย่างเช่นถ้าตกลงกันที่9ละ9เหรียญต่อโดสก็จ่ายที่9เหรียญต่อโดสเขาบอกเขาจ่ายราคาตามราคาจ่ายจริงไม่มีส่วนต่างที่จะเอาไปทำอย่างอื่น
เออเออ
อันนี้ฟังได้ไหมรับได้ไหมเพราะว่าเขาบอกเวลาจ่ายมันต้องจ่ายตามจริงอยู่แล้ว อืม
ผมเรียนว่ามันฟังไม่ขึ้นนะครับก็ทำไมไม่จ่ายตามความเป็นจริงล่ะครับก็สิ้นเรื่องเลย
เหรอคะ อืม
เอาเอาเอา
อืม
หมายถึงทำไมไม่ขออนุมัติครม.ตามความเป็นจริงใช่ไหมฮะ
ครับซื้อมา9บาทไอ้9เหรียญนะครับก็ขออนุมัติ9เหรียญ
อ๋อฮะฮะ
ก็แค่นั้นก็จบ
โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจ
นะครับ
อืม
แล้วก่อนหน้านี้อีกนะครับไม่ใช่9อย่างเดียวตั้งแต่17ลงมาเหลือ15
ทีนี้ที่
14นี่ก็
14 9.5 แล้วก็9
เอา ก่อนหน้านี้ก็ยังมีอีก
โอเค คุณประเสริฐถามในเชิงของระเบียบและขั้นตอนทางราชการอีกสักนิดสิครับ
ครับ
เอาละครม.อนุมัติ ตัวเลขไปที่ 17 เหรียญก็จริง แต่เวลาเซ็นสัญญาซื้อขายกับทางจีนทาง Sinovac เนี่ยเซ็นกันที่สมมุติว่า 9 องค์การเภสัชกรรมหน่วยงานจัดซื้อนั้นเวลาจะไปเบิกเงินจากทาง กระทรวงการคลังเพื่อที่จะไปจ่ายเขาเนี่ย สามารถเบิกที่ 17 ได้ไหมหรือจะต้องเบิกไปจ่ายที่ 9 เหรียญตามสัญญาซื้อขาย
ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้เนี่ย ในการทำสัญญาปกติการซื้อขายนี่จะมีการทำสัญญาว่าซื้อแต่ละครั้งเนี่ยซื้อในจำนวนเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ใช่
นะครับแต่การทำสัญญาครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีข้อสงสัยหลายอย่างนะครับ
ครับ
ก็คือว่า เป็นการทำสัญญาเขาบอกว่าไม่มีการทำสัญญา เป็นแต่ใบสั่งซื้อเฉยๆนะครับ
โอเคไม่เป็นไรใบสั่งซื้อมันก็มีตัวเลขราคาอยู่
ซื้อแต่ละครั้งนี่ Sinovac
อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ฮะ
ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราคาเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจ่ายด้วยราคาที่เท่าไหร่ นะครับอันนี้ผมไม่ทราบ
อืม อืม โอเคโอเค
แต่ที่ผมสงสัยก็คือว่า คุณขออนุมัติไปวงเงินขนาดนี้เนี่ยปกติคุณก็หน่วยราชการก็ยืนตามวงเงินที่อนุมัติไปในการจัดซื้อนะครับ
ครับ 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 ครับครับ ทวนอีกครั้งนะครับข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะฮะ คุณประเสริฐได้มาจากแหล่งไหนฮะ ดึงมาจากไหนกันเนี่ย
ผมเรียนเลยนะครับว่ามีข้าราชการในกระทรวงสาธารณสุขนี่เขาให้รายละเอียดมา
โอ้ครับ
เป็นรายละเอียดที่ การนำเข้าทางเรือของ Sinovac เลยนะครับแต่ละครั้งแต่ละครั้ง
ฮะ
ว่าเอานำเข้ามากี่โดส และแต่ละครั้งนั้นซื้อมาราคาเท่าไหร่อันนี้ต้องขอบคุณข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขที่
ฮะ
ได้ให้ข้อมูลนะครับแล้วข้อมูลอีกด้านหนึ่งผมได้มาจากคณะอนุกรรมาธิการ
ฮะ
ชุดเล็ก ในคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคของสภาผู้แทนราษฎร
ที่เรียกข้อมูลออกมาที่เรียกข้อมูลมาดู
นะครับ ได้ ครับ เรียกข้อมูลดู
โอเค
และผู้ให้ข้อมูลในวันนั้นคุณนายครับ
ครับ
มีกรมควบคุมโรคมาให้ข้อมูลองค์การเภสัชกรรมมาให้ข้อมูลนะครับ
ซึ่งก็
ตรงกันเลยตรงกับที่
ตรงกันก็สอดคล้องกันทั้งหมดนะฮะ
ของกระทรวงสาธารณสุขให้มาเลยครับ
โอเคถ้าฉะนั้นถามนิดนึงเมื่อวานคุณอนุทินในที่ประชุมสภานะครับได้ชี้แจงประเด็นนี้อย่างไรครับประเด็น17เหรียญประเด็น 9 เหรียญได้ชี้แจงอย่างไรครับเมื่อวานคุณอนุทิน
9 เหรียญ
ผมฟังคุณอนุทินชี้แจงเนี่ยบอกว่า อนุมัติมาเนี่ย เป็นตามนั้นจริงๆแต่เวลาซื้อไม่ถึงเงินก็อยู่ในนั้นเหมือนกับอยู่กับหลวงอยู่ดีทำนองนั้น
ง
นะครับ
ง
แปลว่าไงคะหมายถึงว่าเงินอนุมัติและจ่ายจริงจ่ายจริงตาม17หรือจ่ายจริงตาม9
ผมก็ยังงงที่คุณอนุทินชี้แจงมา อันนี้ผมไม่ทราบนะครับว่าจ่ายจริงเท่าไหร่
ไม่เป็นตามที่คุณอนุทินแกชี้แจงเนี่ย
ที่ชี้แจงอ่ะที่ชี้แจงอะค่ะ
อ๋อ คุณอนุทินชี้แจงทำนองว่าจ่ายจริงแค่9นะครับ
อ๋อ
อืม
ทำนองว่าจ่ายจริงแค่
ฮะ
จ่ายจริงตามนั้น
9 แต่ทำไม
แล้ว
ตามที่
ก่อนหน้า
ทำไม
จ่ายจริง
นี้เนี่ย
ตั้งขอครม.ไปที่17
อืม
ใช่ครับ แล้วทำไมถ้าเมื่อซื้อ9เหรียญจริงเนี่ยทำไม
อืม
ไม่บอกประชาชนให้ทราบล่ะครับว่าเดี๋ยวนี้เขาลดราคาลงแล้วนะผมซื้อได้ถูกลงผมต่อได้ถูกลง
โอเค โอเค
ครับ
เอากันอย่างนี้เมื่อวานตัวแทนกระทรวงสาธารณสุขก็ยอมรับ ในข้อมูลที่เปิดก็คือเสนอครม.ขออนุมัติที่17เหรียญจริงขณะเดียวกันเวลาเซ็นซื้อขายจริงๆกับทาง
เป็นอีกราคาหนึ่ง
Sinovac นั้นเป็นอีกราคาหนึ่งราคามันไล่ตั้งแต่17แล้วก็ลดลงมาจนกระทั่งเหลือแค่9เหรียญอันนี้ก็เป็นประเด็นข้อเท็จจริงดังนั้นประเด็นข้อเท็จจริงจบไม่ต้องถกเถียงกันในประเด็นของข้อเท็จจริง มันก็เหลือแค่ประเด็นเดียวเท่านั้นเองเวลาไปจ่ายเงินเขาจ่ายที่17หรือจ่ายที่9เท่านั้นเองถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ถ้าจ่ายที่9ถ้าจ่ายที่9จริงคำถามก็คือกระทรวงสาธารณสุขคนตั้งเรื่องเข้าครม.คิดอะไรอยู่จึง
ครับ
คาตัวเลข17ไว้ทุกครั้งที่เอาเรื่องเข้าครม.ก็งงๆเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
อืม
ถูกไหมฮะที่มันน่าแปลกใจตรงนี้ถูกไหมฮะ
ครับ
อืม
ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้อาจจะขัดต่อระเบียบด้วยนะครับ
ขัดต่อระเบียบ
ซื้อ ผมว่าขัดต่อระเบียบด้วย
โอ้
จริงๆทำไมไม่เสนอไปแค่9ทำไมเสนอไป17ซื้อแค่9 นะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วในการย้ำอีกครั้งตามระเบียบเนี่ยในการขอครม.ซื้อของมันต้องขออย่างน้อยๆ2ครั้งครั้งแรกขอหลักการก่อนจะไปซื้อของของนั้นคือของอะไรจะไปใช้ทำอะไร
ครับ
แล้วก็กรอบวงเงินคร่าวๆนะกรอบวงเงินเนี่ยกรอบวงเงินคาดว่าจะใช้เท่าไหร่ ครั้งที่2 ที่ไปขอครม.ก็คือตอนที่จะเซ็นจริงๆแล้ว
ครับ
ขออนุมัติ
ครับ
ตอนที่จะเซ็นจริงๆแล้วเนี่ยปกติเนี่ยถ้าจะเซ็นจริงๆแล้วเนี่ยก็จะต้องไปขออนุมัติครม.อนุมัติเซ็นเพื่ออนุมัติเงินนะฮะ ตรงนี้
ครับถูกต้องครับ
คุณประเสริฐยืนยันว่าตามระเบียบราชการมันต้องเป็นตัวเลขที่เป๊ะ
ต้องตรงกันครับ
ถูกไหมฮะ อ๋อโอเคโอเคเอา
ครับ
แล้วอย่างนี้จะเคลื่อนต่ออย่างไรครับ
จะทำยังไงต่อกับเรื่องนี้คะจะตรวจสอบอะไรยังไง
จะเอา
คือ
ต่อคะ
ข้อมูลนี้ส่งต่อไปที่ไหนอะไรยังไงฮะ
เรื่องนี้นะครับขณะนี้กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่นะครับ
ฮะ
หลังจากที่คุณอนุทินได้ตอบมาแล้วเนี่ย
ฮะ
ผมจะคอยฟังการอภิปรายให้ครบ ทั้ง4วันก่อน
ฮะ
ค่ะ
นะครับ
ฮะ
ถ้ามีประเด็นแล้วผมจะรวบรวมมาถ้าเป็นประเด็นที่สอบไปในทางทุจริตเนี่ย
ฮะ
ผมเรียนเลยนะครับว่าผมจะดำเนินการต่อ
ฮะ ฮะ
ทางการยื่นปปช.นะครับ
ฮะ
ค่ะ
โอเคโอเคได้ครับขอบพระคุณมากครับคุณประเสริฐครับ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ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 สวัสดีครับคุณนายคุณอมรรัตน์และท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะคุณประเสริฐจันทรรวงทองนะคะ
ครับครับ
เลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะ